คนก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทย พัฒนาจากชุมชน หมู่บ้าน สู่สังคมเมือง ภายใต้ปัจจัยสำคัญ ได้แก่ พื้นฐานความเจริญภายใน เช่น ความสามารถในการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์เพื่อเพิ่มผลผลิต เป็นเหตุให้จำนวนประชากรขยายตัว ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีในการทำเครื่องมือเครื่องใช้ด้วยโลหะ โดยเฉพาะเหล็ก และการติดต่อแลกเปลี่ยนค้าขายกับชุมชนภายนอกที่อยู่ไกลออกไป ทำให้พัฒนาขึ้นเป็นสังคมเมืองยุคเริ่มต้น ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสมัยประวัติศาสตร์ หรือประวัติศาสตร์ตอนต้น เช่น แหล่งโบราณคดีบ้านดอนตาเพชร จังหวัดกาญจนบุรี แหล่งโบราณคดีจันเสน จังหวัดนครสวรรค์ และแหล่งโบราณคดีเนินอุโลก จังหวัดนครราชสีมา ราว 2,000 ปีที่ผ่านมา เกิดการขยายตัวของเส้นทางการค้าโลก โดยเฉพาะทางทะเล อาณาจักรสำคัญในเวลานั้น เช่น โรมัน เปอร์เซีย อินเดีย และจีน เปิดเส้นทางการค้าอย่างกว้างขวาง ดินแดนที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันและบริเวณใกล้เคียง เป็นย่านการค้าสำคัญที่เรียกว่า สุวรรณภูมิ มีบันทึกอยู่ในเอกสารและแผนที่โบราณของพ่อค้าชาวอินเดีย จีน และตะวันออกกลางหลายฉบับ ปรากฏหลักฐานสำคัญเป็นโบราณวัตถุที่มีแหล่งผลิตจากต่างประเทศ ที่พบจากแหล่งโบราณคดีสมัยกึ่งก่อนประวัติศาสตร์ หรือสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้นของประเทศไทยทุกภูมิภาค เช่น ตะเกียงโรมันสำริด พบจากแหล่งโบราณคดีพงตึก จังหวัดกาญจนบุรี เหรียญกษาปณ์อาหรับและโรมัน พบจากเมืองโบราณอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ปูนปั้นรูปใบหน้าของพ่อค้าชาวตะวันออกกลาง ซึ่งพบจากแหล่งโบราณคดีในจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี และนครปฐม การค้าทางทะเลก่อให้เกิดเมืองท่าโบราณที่สำคัญในดินแดนประเทศไทยจำนวนมาก ส่วนใหญ่มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 12-15 หรือราว 1,100 ถึง 1,400 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในคาบสมุทรภาคใต้ มีหลักฐานที่แสดงถึงเมืองท่าต่างๆ เช่น แหล่งโบราณคดีเขาสามแก้ว แหล่งโบราณคดีเขาเสก จังหวัดชุมพร แหล่งโบราณคดีแหลมโพ จังหวัดสุราษฎร์ธานี แหล่งโบราณคดีควนลูกปัด จังหวัดกระบี่ และแหล่งโบราณคดีบ้านทุ่งตึก จังหวัดพังงา ความหลากหลายและจำนวนของโบราณวัตถุที่พบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าในเวลานั้น แสดงให้เห็นถึงการเป็นสถานีการค้าขนาดใหญ่ ที่ค้าขายกับชุมชนที่หลากหลาย ทั้งใกล้และไกลทั่วภูมิภาคของโลก สิ่งที่ตามมาจากการค้าคือการเข้ามาของศาสนาจากประเทศอินเดีย ได้แก่ ศาสนาพราหมณ์และพุทธ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต วัฒนธรรม และสภาพสังคมแบบเดิมของคนในชุมชนโบราณในประเทศไทยไปอย่างสิ้นเชิง พบรูปเคารพทางศาสนาเป็นต้นว่าพระพุทธรูปสำริดขนาดเล็กที่สันนิษฐานว่าถูกนำมาจากอินเดีย เทวรูปรุ่นเก่า รูปเคารพอื่นๆ รวมทั้งหลักฐานการก่อสร้างศาสนสถาน ในชุมชนโบราณ ซึ่งอาจเป็นเมืองโบราณยุคแรกสุดในดินแดนประเทศไทย เช่น เมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี เมืองนครปฐมโบราณ เขาศรีวิชัย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองยะรัง จังหวัดปัตตานี เมืองศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ความเจริญและการขยายตัวของชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายในประเทศไทย พัฒนาเข้าสู่ยุคหัวเลี้ยวหัวต่อสมัยประวัติศาสตร์ ประกอบกับการเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการค้าที่สำคัญทางทะเล และการรับเอาศาสนาจากอินเดีย เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเมืองโบราณยุคแรกขึ้นในดินแดนประเทศไทย มีหลักฐานเป็นจารึกที่กล่าวถึงชื่อเมืองโบราณต่างๆ ในเกือบทุกภูมิภาค เมืองหรือรัฐโบราณในยุคแรกได้แก่ รัฐทวารวดี มีศูนย์กลางบริเวณลุ่มน้ำแม่กลอง ท่าจีน รัฐเจนละ มีศูนย์กลางบริเวณลุ่มน้ำโขงตอนกลาง รัฐศรีจนาสะ มีศูนย์กลางบริเวณที่ราบสูงโคราช หรือที่ราบลุ่มแม่น้ำมูล รัฐละวะปุระ หรือละโว มีศูนย์กลางอยู่แถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำป่าสัก และรัฐศรีวิชัย ที่ก่อตัวขึ้นทางภาคใต้ของประเทศไทย หรือบริเวณแหลมมาลายู บัดนี้ คนแรกเริ่มยุคก่อนประวัติศาสตร์ ได้พัฒนาขึ้นจากบ้านสู่เมือง กำเนิดรัฐหรือเมืองแรกเริ่มบนแผ่นดินไทยแล้ว และจะเป็นรากเหง้าสำคัญที่เปรียบเสมือนรุ่งอรุณของอาณาจักรของคนไทยอย่างแท้จริงในเวลาอีกหลายร้อยปีต่อมา